สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เลาะชิมริมทางนะครับ มาดูพ่อแม่พี่น้องนะครับ ลุงป้านะครับ มาดูว่าบรรยากาศอึมครึมแบบนี้สับปะรดสีเราเป็นไงนะครับ อากาศตอนนี้นะครับ ฝนตกได้3วันนะครับ นครพนมนะครับ ฝนตกแรงมากครับ ก็เลยอยากพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาดูว่าสวนของเราเป็นยังไงหลังจาก ฝนตกและบรรยากาศอึมครึมแบบนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเน่าไหมนะครับ เรามาดูกันนะครับ สวนเราเริ่มสวยแล้วนะครับ เลี้ยงได้ปีกว่าๆนะครับ ต้นไม้เราเริ่มออกสีแล้วครับ เริ่มสวยแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ คือหน่อบางหน่อมันก็ออกเยอะมากครับ อย่างต้นนี้นะครับ เรายังไม่ตัดนะครับ เราจะพาเดินรอบๆสวนก่อนนะครับ บางต้นก็สีสวย บางต้นก็ไม่สวยนะครับ อย่างต้นนี้สีซีดแล้วครับ แต่ก่อนมันจะออกชมพูสวยมาก แต่เดี๋ยวนี้มันก็จะสวยไปอีกแบบ มันจะเป็นสีขาวนวลๆนะครับ ตัวนี้จากสีชมพูสดๆก็กลายเป็น เริ่มออกสีละ เนี่ยข้างบนกำแพงเราก็จะปลูกอันนี้นะครับ กระจุมกระจิมน่ารักนะครับ นะ หนวดฤาษีของเรานะครับ ซื้อมา50 บาทได้เยอะแล้วครับ อันนี้ส่วนที่เราขยายนะครับ เสือซื้อมาต้นเดียวได้8ต้นแล้วครับ กุหลาบไฮบริดของเรานะครับ สีแดงๆนะครับ เริ่มสวยขึ้นแล้วครับ กำลังออกกอสวยๆครับ โลมโบโต้นะครับ ซื้อมาเอฟมาแต่ต้นเล็กๆครับเป็น 2-3 ใบนะครับ เขาแถมมาด้วยซ้ำครับต้นนี้ไม่ได้ซื้อครับ เอฟต้นอื่นแล้วเขาแถมมาครับ บรรยากาศภายในสวนนะครับ แดดก็ไม่มีนะครับ อึมครึมอึมครึมนะครับ ไม่มีอะไรทำก็เลยมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่าสวนของเราไปถึงไหนละ อันนี้ F มาได้ไม่ F มา2 เดือนแล้วมั้งครับ ปลูกเนี่ย กำลังเริ่มออกสวยครับกำลังงาม อันนี้ได้3หน่อแล้วครับ อันนี้ กุหลาบเล็กแต่มันไม่เป็นกุหลาบเล็กแต่มันยืดออกมาเลยครับ เดี๋ยวนี้ ม้าลายนะครับต้น F มาต้นละ100นะครับเนี่ย อันนี้นะออกได้ออกดีครับ ดูลูกเขานะครับ ดูนะครับ อันนี้นะครับ ลูกเขาจะเยอะมากครับเห็นไหมครับ ลูกเขา1 2 3 4หน่อครับ ตัดไปแล้วหน่อหนึ่ง5หน่อครับตัวนี้ออกลูกเยอะมากครับ ครับ บางส่วนก็สวยบางส่วนก็ยังไม่สวยนะครับ มันกำลัง เขาเรียกว่ายังไม่ถึงปีนะครับเพิ่งปลูกมันก็เลยดูแบบยังไม่ฟอร์มยังไม่เต็มนะครับ เพราะเรา F แต่หน่อมา เรา F มาแต่หน่อเราทุนไม่เยอะครับ ก็เลย F เอาแต่หน่อเล็กๆมาปลูก ต้องใช้เวลาในการดูแลในการปลูกนะครับ มันถึงจะสวย ตอนนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มจะสวยแล้ว ซอมบี้นะครับ ดูซอมบี้ต้นนี้นะครับ ดูซอมบี้ตัวนั้นนะครับ ใหญ่แล้วครับตัวนั้นอนานัตอะไรไม่รู้ครับนี่ วาเลนไทน์ดีต้นใหญ่ๆสีแดงๆนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้อะไรครับ นี่ลูกซื้อ F มาต้นเดียวนะครับ เต็มสวนครับเนี่ยออกลูกเยอะมากอันนี้ นี่อันนี้คือเราอันนี้ห่วงมากครับต้นนี้นะครับ ใครมาสวนนี้ก็อยากจะ F ต้นนี้นะครับ อันนี้ได้มาจากสวนคุณปิยวันนะครับ ได้มาก็หน่อเล็กๆนะครับ คุณปิยวันแบ่งมาให้นะครับ แต่มาปลูกก็สวยพอใจมากนะครับ ในต้นนี้ครับ ดูอันนั้นนะครับ สวน คุณหนุ่มนะครับ คุณหนุ่มการ์เด้นนะครับตัวนั้น ตัวใหญ่ๆดำๆซอมบี้นั่นนะครับ ตอน F มาก็ต้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่เหลือเขาเล็กแล้วนะครับ เราจะพาดูอะไรครับนี่ อันนี้มันจะ รวมหมดนะครับ โชกุน วิสต้า แล้วก็ซามูไรนะครับ เราจะรวมอยู่ในอันนี้นะครับ เวลาอันมันอยู่ใกล้ๆกันนะแทบแยกไม่ออกเลยนะครับ ว่าอันไหนเป็นพันธุ์อันไหนนะครับ มันก็จะมีโชกุน วิสต้า แล้วก็ซามูไรนะครับ อยู่ด้วยกันเนี่ย ดูครับแยกแทบจะไม่ออกเลย วิสต้าซามูไรวิสต้าวิสต้าซามูไรโชกุนครับ พอมารวมกันแล้วพอมารวมกันให้แยกออกนะครับ ท่านผู้ชมแยกออกไหม มันก็เหมือนกันเกือบจะหมดเลยนะครับ ถ้าไม่สังเกต ที่แรกนะเลาะริมชิมทางก็แยกไม่ออกครับว่าอันไหนวิสต้าอันไหนเป็นซามูไรนะครับ อันไหนเป็นโชกุนนะครับ พอเลี้ยงไปเลี้ยงไปสังเกตคุกคีนานๆอ๋อ มันก็มีความแตกต่างอยู่ท่านผู้ชมดูนะครับ มันแตกต่างกันยังไง ดูนะครับ ต้นแรกเป็นวิสต้านะครับ ดูซามูไร วิสต้าวิสต้าวิสต้าซามูไรครับต้นใหญ่ๆสูงๆนั่นนะครับ โชกุนต้นสุดท้ายครับ เราจะไปดูโชกุนนะครับ มันต่างกันยังไง นี่ครับโชกุนครับ ดูครับมันเหมือนแล้วมันแตกต่างกันยังไง ดูนะท่านผู้ชม ดูครับดูครับ มันจะแตกต่างกันอยู่นะครับ ทั้งสามต้นนี้นะครับ อาจจะให้ดูซามูไรชัดๆอีกต้นหนึ่งนะครับ ลูกของซามูไรต้นนั้นนะครับ อันนี้ซามูไรอีก เราได้หน่อนะครับ จะได้เห็นชัดๆว่าซามูไรมันเป็นยังไงครับ นี่คือซามูไรนะครับ ด่างใบมันจะชัดแล้วก็ใบแหลมๆนะครับ ส่วนวิต้าใบมันจะทู่ๆใบจะกลมๆนะครับ แล้วก็ลายตรงกลางมันจะชัดนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับ เนี่ยม้าลายนะครับ อันนี้มนรักอสูรครับ อันนั้นอีโบนี่นะครับ ลายสวยๆซัมบี้ครับ อันนี้ไม่รู้ครับเป็นอะไร ครับ อันนี้ให้หน่อแล้วครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศก็อึมครึมหน่อยนะครับ อาจจะไม่ภาพอาจจะไม่สวยนะครับ ครับ ต้นราคาถูกๆพอมาจัดวางมันก็สวยนะครับอย่าดูถูกต้นสับปะรดสีนะครับ F มาเลยครับ พอ F แล้วเรามาจัดวางให้เป็นกลุ่มเป็นก้อน มันจะสวยเองครับ ที่แรกก็ ดูครับ นี่ข้างบนนะครับ เอามาห้อยแบบนี้นะครับ เล็กๆก็กระจุมกระจิมดีนะครับ เห็นไหมครับพอเอามาห้อยมาแขวนมันก็จะประมาณนี้ครับ มันก็เป็นกอสวยครับ เห็นไหมครับเลาะริมทางเอาไปห้อยไปแขวน เอาขึ้นต่อไม้นะครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้นะครับขอนำเสนอแค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับ อัปเดตโซนล่าสุดนะครับ สวัสดีครับ